ไอ้ตรงเนี่ยเด้อ สาวนวลก็ได้บอกทางเอ้ยเพิ่นมาซอยพี่น้องว่าบ่เห็นสาวลำพรเมื่อจากเถื่อเนาะ โอ้ เฮ้ยพี่น้อง
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพอทางสองสาวลำพรเด้อพี่น้อง มื้อนี้เนาะทางสาวลำพรเองก็มาเยี่ยมยาม ทางครอบครัวของ อ่าน้องแพรวแล้วก็น้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิย่างเขาไปหาน้องๆเพิ่นก่อนเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เฮาก็บ่ได้มาหาทางน้องแดงเป็น ระยะหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องทาง เอฟ ซี น้องแดงเพิ่นก็ อ่าคิดฮอดเนาะเพิ่นกะว่าให้ไปไทยอันน้องแดงนี่เนาะ โอเคพี่น้องจังใดกลับไปพบไปพอน้ำกันเด้อที่บ้านของน้องแดง ตอนนี้ก็มาหอดเฮือนหอดซานเพิ่นแล้วพี่น้อง ก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนเนาะ เห็ดยังอยู่เด้ทางคุณนายจรทางน้องแดงเพิ่น สบายดี โดย ป้าทางน้องทรายเพิ่น สบายดีจ้า
สบายดีโอ้ยคิดฮอดเด้
อ้า โดยโดยคิดฮอดคือกันก็เลยมาหา อ้าวสบายดีล่ะ โดย อยู่กันครบหน้าครบตาน้องแดงเพิ่นเด้ โอ้ทางน้องสาวเฮา <laughs> สบายดี มาบ่ได้บอกได้กล่าวเนาะ บ่แม่นลืมกันแล้วบ่จัก หายังบ่ลืมบ่เออ ยังบ่ลืมพี่น้องเอ้ยเอ้าซื้อขนมมาฝาก อ่ะให้อ่ะให้ทางโดย
สบายดี
<laughs>
สบายดี
โดย
โอ้ยสบายด
โอ้ยคิดฮอดีเด้
สบายดีทั้งน้องแดงคนงาม
เพิ่นก็กินฮอดแฮงเนาะ โดยสบายดีทางสนวนเด้อ
สบายดีโดยสบายดีเช่นกันเนาะ
โดย
โดยพากันมาดิดน้ำน้องแดงเพิ่นเพิ่นเป็นพี่น้องเอ้ย อ่าโตคือมางามกว่าเก่าแท้เอ่ยเฮาเนี่ย ฮะ
เอาบ่
งามเด้อเนาะ
เห็นแต่อยู่ในคลิปเนาะ
แม่น
เลย
บ่เท่ได้เข้ามาหาอยู่บ่มื้อนี้
มันไม่ได้เห็นเพิ่น
เออยังบ่ได้เห็น
ขอบใจเด้อ
เอามาฝากหมักกะลอมกะแลม
โดย <laughs>
<laughs> หมากลำไยพ่อพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่น้องแดง
โอ้แซ่บนะข้างนะ
น้องแดงบ่แม่นลดความอ้วนบ่ หึ จ่อยลงบ่
อ้าตุ๊
จ่อยลงหรืออ้วนขึ้น
จ่อยลงได้นี่
อืมโดยเพิ่นเบิ่งคือผอมลงเนาะ
อย่าไปรดเด้อล่ะเด้อมัน
ยัง
แม่นแม่นแม่น
เจ้าจ่อยอยู่แล้วมันจะกินเต็มที่แล้ว
แม่น กระต้นกระโตนี่ผอมลงเด้อน้องแดงเด้ออันนี้นุ่งเสื้อใหญ่ซื่อๆนี่นะ กินข้าวหลายๆแน่ อย่าสุไปลดความอ้วนเด้อ
กูมือนี่ค่ะเดี่ยวลำไห้ลำหน้านี่ เอ้ยจอนเฮามีแต่แต่งโตแต่งหน้าเนาะ
เมื่อ
ว้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ เก็บแดง อ่องตอง <laughs>
โอ้โหบ่เวียงจาน
ฮะ
โอ้ปล่อยเจ้ากระลำแน่เจ้า
เจ้าลำบ่
กระลำเขากินบ่ได้บ่ได้เขาก็ไปกิน
ขาลำคือลำ
คาลัม
โอ้ยขาลำ
คาลัมอาหารนี่บ่
แบบอาหารแล้วเขากินบ่ได้
ทำบ่คักว่าข่อยสิว่าปืน
เป็นหยังอะนะ
มันได้มือเอาไข่
หมอลำ
มือไข่เบิ่งหันขอ
เป็นหยังเนี่ย
โดย
เบิ่งแหน่
เลย
มันเป็นอะไรเบิ่งหัน
ประดงบ่
มาตรง
เอ
นี่ไปกวดเบิ้ง
อมัน เบ่งขึ้นเนาะ
โดย เรียกว่ากระลำก้อนว่ะ
อืมแม่นแม่น บ่อันนั้นเด้อบ่กินเผ็ดบ่กินเค็มบ่กินปลาแดกเด้อ
โดย
โดยบ่กิน ในสิ่งที่มันผิดหั้นแหละพวกเป็นอันอาหารพันธุ์ก็บ่กินคือกัน
โดย
ไก่พันธุ์บ่หมูพันธุ์บ่สินะโดยคาลัมก่อนเด้อเครื่องดองของเผ็ด
โดย โดย โดย
อืม
ย่านเป็นทุกทีเนาะ
แม่นแม่นแม่นให้มันหายดีก่อน อ้าทางน้องสาวเฮานี่
กินอย่างเดียวบ่ล่ะ
คือสิแซ่บแท้กินอย่างเดียวเลย
ฮะ เป็นได้เอ่ยบ่ได้มาจอบเจอเลยเฮิงเด้
บ่ล้มนำกันในบ่มื้อนี้
ไม่มา
หลายผู้หลายคนเขามาหาอยู่บ่
บ่น้องแดง
เมื่อเช้านี้เห็นแต่บ่เวียงกับบ่บอยมาเช้านี้
หืม
โอ
อืม
เพิ่นมา
้ ถ้าเฮือนซ่านแล้วก็สิหุ่นสิห้วยแน่เนาะเอ้ย
เพิ่นเฮ็ดเมนูหยังน้อสู่กินมื้อนี้
ลก
หืม
ถ้า ถ้ากินดาดน้ำหน่อยเท่วิ คุณห้องประจากแล้ว
เพิ่นสิเลี้ยงบ่
เมื่อ เออว่าสิเลี้ยงว่าสิเลี้ยงอนามัยนี่
โอ้โดย
ยังไม่ได้เห็นเลยว่ะ เลี้ยง
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ตอนค่ำ
ยังไม่มีแนวกิน
นึ่งข้าวแล้ว
ยังชุกแล้ว
อื
อ๋อ
ม
ถือว่าไวเนาะ
โดยโดย สุกเรียบร้อยตัวได้สี่ห้าโมงแดงเนี่ย
ว้าบักหลาคือสิแซ่บคักแท้ลูกแซ่บบ่ เดี๋ยวมื้อหน้าซื้อมาฝากอีกเด้ออืมโดย
ไปจอนท่านี่แต่งตัวแบบหมอลำเรื่องเลยเนาะคุมื้อนี่เนาะ
น้องตูมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ป้าตาเพิ่นก็ใส่ใหม่ได้สาวลำพรเลย
เออหากก็เห็นได้หัน
แม่นค่อยจื้อได้เพิ่นใส่ต่างแบบลายตะกี้เป็นบ่วงแน่เนาะเอ้ย
อืมโดย ทางเอ้ยจอนเพิ่นก็มักแต่งตัวพี่น้องเอ้ยเลย
โดย
เออ มักสวยมักงามช่วงนี้
แม่นมักสวยมักงาม <laughs>
<laughs> น้องแดงเด้ซะ
เพิ่นก็ได้ของฝากของต้อนหลายเด้เป็นเสื้อผ้าอิหยังกะ
น้องแดงคือโศกแท้น้องแดงนี่แม่นอกหักบ่น้องแดง
อ่ามีคนเอามาฝากเนาะเอ้ยจอน
ฮะ
โดย
โดย
บ่ได้อกหักบ่เห็นว่า อย่าว่าอกหัก
ได้แล้ว
อย่าเลย
ยาแล้วเนาะน้องหลาเนาะ
โอ้ดีแล้วดีแล้วจะคิดไว้เนาะ
โดย แม่นแม่นแม่น
โดย
จังใดก็ไต่ตองให้มันรอบคอบเด้อบัดหน้าบัดใน
แม่นแม่น
มันผ่านมาแล้วก็ได้
แม่นถือว่าเป็นบทเรียนเนาะ
แม่นแม่น
โดยเป็นประสบการณ์อันหนึ่ง ต่อไปน้องหลากะสิบ่ได้ลงผิดอีกหั้นนะสิบ่ได้เชื่อคนง่ายอีกโดย
แม่น ก็ยังดีได้ทางน้องกับเพิ่นยังสลาดเนาะ
แม่น
อ่า
โดย เพิ่นก็เอาโทรศัพท์ให้เบิ่งหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
คือมื้อก่อนคือเพิ่นเว้านี่เฮาก็บ่ได้อ่าคิดหยังเลยเนาะคิดว่าเออคือ คือความเพิ่นว่าแท้หั้นนะ
โดย
หลังจากที่ได้เบิ่งแล้วมันบ่แม่นมันคนละอันกันเลยบัดนี้
โอ้
โดย
โดยโดย
โดย
ได้ก็เข้าใจผิดเนาะ
แม่นแม่น เอาน้องบิวคือบ่มากินน้ำลง น้องบิว แซ่บบ่น้องตูม <laughs> น้องบิวได้แซ่บบ่ อืมโดยเยี่ยมจังซี่เลยเนาะ
<laughs>
<laughs> ไล่ในละแมว
ไปเฮ็ดหยังอ่ะละช่วงนี้
โดย
แต่ละแล้วลำนานี่เฮ็ดหยังแน่ หึ เด้เด้น้องสาวเฮานี่ก็เนาะอกหักบ่ถามบ่ตอบนี่ยันอกหักเด้อสาวลำพรนี่
<laughs>
เออ เพิ่นถามกี่ดิเพิ่นว่าบ่แม่นหึ
ล้างถ้วย ล้างถ้วย
ล้างถ้วยกวาดเฮือน โอ้
เต็กน้ำใส่ห้องน้ำ
อืม
อืมโดย เฮ็ดเวียกเฮือนเนาะอีหล่ะเนาะ
เลย
โดย
ดีเลยซอยเมียจอน
แม่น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 อยู่บ่คุณนาย
เนาะล่ะ
เลย
ลูกสาวสวยอยู่บ่
ช่วยอยู่
อ๋อโดยโดย
อ๋อ
<laughs> คิดว่าเว้าลิ้นเด้เฮ็ดเว้าเอาซื่อๆบ่ได้เด้น้องแดงเฮ็ดแท้เนาะ อืมโดยต้องเป็นแบบนี้แหละลูกซอยทางอ่าแม่จอนเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
แล้วก็น้องๆก็คือกันเด้อ โดยอันใดที่ซอยแม่ได้พวกน้องก็ซอยแม่เด้อ เดือนใดเข้าโรงเรียนลูก
เดือนเก้า
เดือนเก้า อืมเดือนเก้าก็สิเข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
ยังบ่ฮอดเวลาเพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะ
โดยคือน้องบิวหันอัน อ่าต้องเข้าห้องป้อหยังบัดนี้
มหนึ่ง
ฮอดมหนึ่งแล้วแมันบ่ อ๋อโดยโดยที่ว่าไวเนาะ อายุเท่าใดก็ลูก สิบเอ็ดปีเข้าห้องมหนึ่งมหนึ่งนี่เฮียนอยู่ไสน้องบิว
ผันพีน
อยู่บันพีน เฮ็ดนั่นได้ไป
ก็บ่ฮู้แหล้ว
อ๋อคือแต่ละปีหันย่างไปบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ฮู้เด้ว่าซั่นย่างไปบ่
ตอนเราเรียนบรรณาจารย์กับบางทีก็ย่าง
คันบ้านอาจารย์สิใกล้กว่าบันพีนเนาะลูกเนาะ
โดย
คันว่าไปบันพีนก็สิใกล้กว่าแม่นบ่ ถือว่าปีนี้ก็เป็นปีแรก
จะได้น่ะคือพากันมักคักแท้นี่ฮะกรอบกระแลมนี่
<laughs> เด้
แซ่บบ่
โดย
อืมกินหลายเด้อถ้าว่าอันนั่นก็คอสิแห้งได้กินน้ำละลายเด้อ
มันหวานบ่
อย่ามาฮ้อนในแม่
แม่นแหละเลย
น้องแดงกับลุยลุย <laughs> โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันมาคืนมาปลุกแม่แล้ว
คันได้กินแล้วก็บ่อยากเว้าแล้วเนาะซั่น
แม่น
กินข้าว
ว่าเนาะ
แม่นแซ่บหลายผูกไอ้จอน
มันมาคืนมาเธอ
แม่น
ก็ได้
กินข้าวหน่อย
หึ
มันจะมาคืนมาพากินข้าว
กลางคืนมาพากินข้าวเป็นจังได
มันอยากกินข้าว
ตอนดึกๆบ่
อืม
เอ้า
กินข้าวฮอบดึกบ่
กินข้าวแล้วปลุกไหม
คือบ่เห็นอ้วนบ่แม่นอัน
ไปกินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บ
บ่แม่นบ่กินตอนเที่ยงแล้วไปกินตอนดึกบ่จัก บ่ กินข้าวปกติอยู่บ่ อื
แบบว่า
มเลย
แบบเพิ่นท้องเพิ่นว่างเนาะ
อยากคุณว่างขึ้นมาปลุกแม่จะกินข้าว
อืม อืม
จับจับกินกินไป
อ่า
โดย
มันมีกิน
เลย
เดี๋ยวกินห้อยมือกับปจากเลย
ได้เก็บได้ไปเก็บปูเก็บหอยอยู่บ่
บ่
อืมน่าสิไปเก็บปูเก็บหอยทรงสิมีแถบบ่มีบ่อยู่บ้านเฮานี่แม่น
ปูปลานาน้ำเนาะฝนตกดีซับ
มันบ่มีบ่อไผ่บ่ไผ่ตาย
หมอไฟตาย
เลย
คันไปนี่ต้องไปการกลางคืนบ่
อืม
เลย
อ
การคืนพอได้กินอยู่
ื ม โดยโดยคือทางน้องๆเพิ่นนี่ก็เคยไปอยู่บ่ลูกเคยไปการอยู่บ่
ไม่เคย
โอ้ โดยเพิ่นเป็นหากินได้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
สิหาใส่เบ็ด
หาใส่เบ็ดนำ
โดย
อ้ามือใดได้หลายแล้วโทรหาไอ้พรหน่อยเด้อ
ใส่เบ็ดกบบ่ล่ะ
โดย
กบกบใหญ่แล้วบ่เขตนี่
ก็ใหญ่อยู่
โอ
อื้ มโดยโดย
เริ่มใส่เบ็ดกบได้จังหน่อยนี่เนาะ
ทางไอ้จอนเพิ่นเขาหน้างามอยู่บ่ปีนี้ หืม
งามอยู่
อ่าสิไปเลาะเบิ่งเขาหน้าทางคุณนายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยให้น้องแดงพาไปเนาะไปน้องแดง
เลย
เนาะ
หลายมือหลายวันเลยยังบ่ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งเขาก่อน สารพรกับบ่าวพามีดำไว้ยังยังอยู่บ่เนาะ
ยังอยู่ดอกเป็นกบเป็นกออยู่ดอกเนาะ
โดย
อ้าเห็นดอก
เสียงเขียดตะแอกเนาะสนวน
แม่ธรรมชาติบ้านนา
แม่นธรรมศาสตร์สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าอันใดคือเขาหน้าเจ้าน้องแดง
เขียวอมทุ่ม
นี่แหละ
โอ้โดยโดยป้าน้องละย่างไปหน่อยหนึ่ง ไปสนวนอ่ะคนละฝากเด้อเฮาเด้อ
ไปอ่า
โดย ให้น้องสาวเพิ่นพาเลาะเบิ่งทงไห้ทงหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย งามบ่
โดย
น้องแดงได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอยู่บ่ลูก
ใส่แล้วใส่สอบหนึ่งพอไปซื้อมือนั้น
โอ้โดย ใส่สอบหนึ่งเนาะ
โดย
โดย
โอ้ใส่ปุ๋ยใส่หยังอยู่
อืมถือว่างามได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
ถือว่างามอยู่เนาะเขานาเพิ่นกะ
นี่ก็
โดย
โดย
บอบบางแน่นิดนึงเนาะ
โดย
แม่นแม่น
เพิ่นก็ยังบ่ได้ออกกกออกกอปานใด
ก็คือหากะดำแล้วเนาะน้องแดง
โดย โดย
คันว่าอีกเดือนสองเดือนก็สิงามขึ้นกว่านี้หั้นนะ
แม่นโดย
อืมโดย อ่ะก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งอันนี้เนาะเขานา
โดย
อ่าครอบครัวน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ดีใจบ่ล่ะเห็นเขียวอมทุ่มแบบนี้นะ
โดย
ดีใจเนาะ
<laughs>
ดีใจ
อันนี้ก็เป็นผลสำเร็จขั้น
โดย แม่น
อ่าสิว่าจังใดขั้นหนึ่งเนาะ
โดย
โดย
โดยขั้นอีกสามเดือนก็คือแม่นเก็บเกี่ยวแบบนี้
โดย โดย
อืมโดย
จังหน่อยก็ได้เก็บได้เกี่ยวแล้ว
โดย
แม่นแม่น
เดี๋ยวก็ได้กินข้าวใหม่
ฮอดยามเกี่ยวเสียมาเกี่ยวซวยอยู่บ่
มาเกี่ยวโลด
เกี่ยวโลดว่าซั่น
โดย
<laughs> มาเกี่ยวโลดก็คือมาเกี่ยวแล้วก็เอาข้าวมากินน้ำได้เบิ่งมาเกี่ยวโลดนี่
บ่แม่นฟรีเด้อเนาะ
โดยโด
ให้อยู่บ่
ให้
เอ้ยก็บ่มีหน้าคือกันได้น้องแดงเอ้ยให้อยู่บ่
เลย สิมาใส่กินข้าวน้ำน้องแดงวะ
สิให้เอ้ยแท้บ่เนาะ
เลย
ก็ว่าหยอกน้องไปจังซั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็กลุ่มแดงกลุ่มง่ายครอบครัวเพิ่นก็ดีแหละเนาะ
แม่นแม่นโดย แม่นแม่นเห็นเพิ่นมีอยู่มีกินมีไห้มีนาเฮ็ดกะดีแล้วเนาะก็ดีใจทางครอบครัวเพิ่นแล้วก็กับน้องสาวเพิ่น
สาวลำพร แม่น แม่นแม่น โดย
โดย
เจ้าได้มีอยู่มีกินกะหลายๆกะดีละเอ้ยบ่ได้ซื้อได้เละเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นโดย
โดย อ่าพ่อแม่พี่น้องก็คือสิประมาณนี้เนาะให้หน้าตากะทางน้องแดงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
เพิ่นมา
กะสิ
อ่า
พาน้องเพิ่นเมื่อเฮือน
ชมวิวหรือว่าย่างเลาะเบิ่ง
โดย
บรรยากาศยามค่ำๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ชมวิวบรรยากาศงา มๆพี่น้องเอ้ย
อ่ากำลังเป็นกกเป็นกอเขานำเพิ่นก็
เลย
น้ำได้ได้
ไปทางนี้ก็ได้น้องโดย มาสุดนี้กะทางน้องแดงเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฮู้จักความเนาะ ฮู้เว้าฮู้ว่านำเดี๋ยวนี้ ตอนนี้กะสิไปลาเพิ่นก่อนกะสิได้เดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะค่อยค่ำลงแรงแล้วเนาะกะสิอำลา อ่าพาจากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กะ สิมาลาเพิ่นแล้วกะ ลาเมื่อไปพร้อมๆกันเลยเนาะ โดย สิได้กลับบ้านละเด้อ
โดย
โดยอ้าวเมนผู้ใดนี่สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยอ้าวสิกลับบ้านแล้วแหละโดยอ้าวสบายดีโดยสบายดีน้องแดง
สบายดี สบายดีบ๊ายบาย
โดยบายบายโดย
บ๊ายบาย
รถค่าเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮ็ดจังใดเด้บัดนี้เนาะ ทีมงานสิมาอยู่สวยได้นี่
ป้าเอาหม้อแกง
<laughs> ขอเฮงนี่เด้อแต่ว่ารถนี่ควันเด้อรถนี่เด้อบอกก่อนเพราะว่า
ป้าเอาหม้อแกงยังว่าวอยู่
โดยเพราะว่าหากะใส่อันน้ำยาสองกล่องค่ะนะหากะเอาไปแปลง รถยังบ่เซาควันซ้ำ
ปื้อปื้อ
โดย
อ่าโนได้เจสบายดี
สวัสดีทั้งเอ้ยพิมพ์
เจพิมพ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อุ้ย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 เอาเอากูบ่เตรียมพร้อมก่อนสาวลำพร
สุกบ่หรือว่าจังได
เจ้าอันอันหักพวงมาลัยตรงเนี่ยเด้อ
โอ้จังไดบ่สุกบ่หรือว่า
อ่ะจังไดเอ้ยซอยกันปะน้องแดง
สุกบ่หรือว่าจังได
อ่าสุกซอยกันสุกซอยกันล่ะเฮ็ดได้มันคาแหละเนาะ ทางเพิ่นก็ถอยโลดลงมาฮอดพี่พ่อแม่น้องป้าโผ สาวนวลก็ได้บอกทางเอ้ยเพิ่นมาซอยเพิ่นพี่น้องว่าบ่เห็นสาวลำพรเมื่อจักเทื่อเนาะ เฮ้ยพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วโอ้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 ยเกือบบ่รอดพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ล้ำปื้อปื้อบ่ล่ะ ป้าน้องเพียว
ป้าน้องติ้มแห่งคักบัดนี้
ไม่ยังมา
มักหยา
ป้าแม่จอนเมืองเฮือนผู้
คนบัดคนชุงเนี่ยเนาะหนึ่งเนาะ
โดย
ไปหามาแล้วลูก
โดยขอบใจเด้อเอ้ยเด้อขอบใจเด้อโดยขอบใจทั้งน้องแดงเนาะ
บ๊ายบาย
โดยบายบายเนาะ อ่าพ่อพี่น้อง โดยโดย อ่าพ่อพี่น้องโอเคเนาะ ขอขอบใจทั้งเอ้ยเพื่อนพ่อพี่น้องกะหาเพื่อนมาปรับกะเพื่อก็ได้มาช่วยกันเนาะบุญแต่ใกล้กันพ่อพี่น้องเอ้ย โดย อ่าโอเคพ่อพี่น้อง
เพียงเอวเพียงเอวกันช่อย ตอนวันมายืนอยู่นี่รถก็ขึ้นแล้ว
โดยโดย บ่ถ้าบ่มีเหือแห้งทางเอื้อยก็บ่ขึ้นดอกเอ้ย <laughs>
อ้าสนวนเอ้ย
เกือบบ่รอดเนาะ
แมนแมน
ข่อยก็ว่าอยู่ข่อยก็แนมมาเฮิงเติบได้
อ้า
ว่าเจ้าคือบ่มาคือข่อยว่า
แมนแมน
ไปจังใดก็
พยายาม ขับไปคิดว่ามันสิรอดหะนะ
แม่น
แล้วก็ได้ทั้งน้องๆแล้วก็ทั้งครอบครัวของ
แม่น
อ่าเอ้ยแพรวเพิ่นเนาะแล้วก็เอ้ยพิมพ์น้ำแล้วก็ครอบครัวคุณนายจรเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาช่วย
คนลำพ่อแม่พี่น้อง
ว้า รถกะ ควันแฮงพี่น้องเอ้ยบุกเต็มที่ลุยเต็มที่ จนบ่มีเวลาเนาะ
บ่รอดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องยามฝนเนาะ เป็นอันนี้เป็นอันนั้น
เกือบบ่ได้กลับบ้านอ้าสบายดีเด้อ
นาง
สบายดีทูจ้าลูกทูจ้าโดยทูจ้า
ทุจ้าเด้อทุจ้าเด้อ
โอ้ยเนาะกินหมักแตงอยู่
ไปเมื่อป้าเด้อล่ะเด้อ
เอ้ย
ป้าเอ้ยสิได้กลับป้าเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้อโดยขอบมุกขอบใจหลายๆโดยสบายดี
โดยโดย
ไปลูกไป คือทางมีด
ใจเช่นกัน
สด
น้องแพรว น้องแพรวเอ้ยน้องแพรว
บอกบอกเอ้ยนะอายเอ้ย
น้องแพรว บอก บอกน้องแพรวนี่ยังบริต้อนขนมน้องแพรว บอกน้องแพรวนี่ เอาขนมกันลูกเอาขนมกัน ขนมลูก โดย สบายดีโดยมื้อหน้าสิมาเล่นน้ำเด้อ โดย โอเคพี่น้องตอนนี้ก็สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะ กะกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับสาวลำพรแต่ต้นเสมอมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสบายดีสบายดี